ความพญา จังหวัดมุกดาหารเฮา ได้สืบทอดไว้มูลเสื้อเกาหลัง ให้พากันเฮียนรู้ปัญญาพญาย้อยเดินตามห้อยเพิ่นสร้างไว้ยังสิได้สืบแนวจังสันแล้วพี่น้องเอ้ยเอาชั่ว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 มันเยื่นมันเยื่นอยู่ดีมีแห้ง
เชิญลูกฟ้อนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้น้อมุกดาหารอยู่ย้อนย้อน สารคามอยู่ย้อนย้อน พี่น้องบอนจัดงานอยู่ส่งส่งใจท่านหากประสงค์ บัดนี้ฉันสีใดนั่นเก้าเก้าประวัติเก่าลำพญา น้อเมภูมิปัญญาข้าวไทยตั้งแต่พางข้าวกี พี่น้องเอ๋ยลำพญาตั้งแต่กี้คนเบาอ่อยว่าจา โอ้น้อทำน้องลำพญาสืบต่อมาทุกวันนี้ นี่แล้วคนโบราณตั้งแต่กี้ เพิ่นว่ามีแต่แค้นนั่นมาเป่า นี่แล้วมีผู้สาวกับผู้บ่าวพากันมาเว้าเกี่ยวพญาเก่าใส่กัน บอกว่าทั้งหมอซอยนั่นว่านั่นมาซอยใส่ลำพญา เกี่ยวกันไปนั่นกันมาแก้กันไปกันมาลดมวนกันไปเรื่อย โอ้นอตกมาในสมัยนี้ลำพญาเลยสืบต่อ พากันก่อสร้างไว้พากันก่อสร้างไว้บ่มีให้เสื่อมสูญบ่มีให้เสื่อมสูญ
ฟังสอยล่ะพี่น้องฟังสอย สอยแบบคนโบราณเพิ่นว่าเนาะ พี่น้องเอ้ย คันมันยาวหลายน่ะเพิ่นให้ตัดเด้อ คันมันสั้นหลาย เพิ่นให้ต่อ คันมันบ่พอ เพิ่นให้ไปหาซื้อ คันมันบ่คือเพิ่นให้แปรใส่ คันมันบ่ใหญ่ สุดแท้แต่วาสนา อันนี้ก็ว่าซอยเอาโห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 
ลำผญานี่ต้องมีสอยเนาะแม่เนาะ แก้มเอ้ยเพิ่นว่าแก้มใหม่ๆสมัยไทยเจริญเอ้ย พี่น้องเพิ่นว่าไทยเจริญแล้วอย่าลืมแนวมูลเก่าวัฒนธรรมตั้งแต่เขารักษาไว้อย่าสุไล โอ้นอพากันอนุรักษ์ไว้ สิ่งมีหรือแพ้ไหม มรดกอันของไทยสลงไหมนั่นแก้ดาม ให้มันงามคือเขามูลของเฮาอย่าให้เสื่อมอย่าให้สูญอย่าให้เศร้ามูลเขาตั้งแต่เดิม นี้แล้วคนมาสู้นั้นมือนี้หลงลืมไล่ผ่าสลงบ้าวันคงลืมแล้วบอซ้ออูและปีแคน โอ้นอเจ้าผู้น้อยนั่นแล่นแค่สังมาแลนน้ำสมัยพากันลงโมเตอร์ไซค์หมดเราลืมงานมา คิดฮอดเดนอป้าย่ามมีบุญคุมวัดป่าผู้บ่าวไปผัดขี่มาผู้สาวถ่าอยู่พาม โอ้นอพวกผู้บ่าวนั้นซ้ำน้อยก็เสกคอยสู้แค้นสุดสะแนนลำผญาดกส่งมาแต่แคมบาน ผู้บ่าวจานลำเตยสีเลยเลยหลอกทวง
บัดนี้ผู้ว่ามาปากตาน ถานวาดเป็นพญาไอ้เป่าแค้นมาหา คำคืนในวันนี้ น้องสาวใจประสงค์น้ำเจ้าจองเงื่องเพื่อนให้มาเฮาขั้นบ่ฮักบ่มาเจ้าบ่มาเว้าให้เหนื่อยขา วันตาใจประสงค์ต่อไม่ยังได้แบกนั้นขวานมา บอกว่าใจประสงค์ตั้งต่อเฮือ เศร้าว่าแบกไม้พายนั้นมาพร้อม หมูมอมขันมันเป็นตาได้สิสารใส่ลงใส่เป็นตาได้อยู่ซ้อนสิสารสอนนั้นอื่นซ้อน ตางอนกันนายมีเมียแล้วบ่ลงเพื่อนให้มาเฮาสิไพ่งาใส่เหล้าสิตำเข่าดังซอยเมีย ซอยเมีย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  แม่นแล้ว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 
บัดนี้ทั้งผู้สาวก็เลยว่า อ้ายเอ้ยอย่ามาตีแถลงเว้า เอาเล่ามาจักกอก จักบ่ถือขอ หย่อบ่ถือปองโอ้ยมันสีเสียวใส่มือมันสีเสียวใส่มือ
เฮ้ยยา น้องสาวขันบ่แน่อายบ่ยิงขันบ่จริงอายบ่เว้าขันบ่เอาอายบ่ว่า วันตาขันมันบ่เป็นทาอายบ่ตีไข่ลงขันแม่นตีลงแล้วตีขึ้นมันสิยากมันสิลำบากอายแสนสั้นเวทนาโอ้ยควายเฒ่าสิได้สนเฮ้ยอย่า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  น้องสาวคันไอ้มีเมียแล้วสิพายมาคือของสิมองมาคือกระตา กระตาที่ขัดมาดังดามพาตาน้องหากสิเห็นโอ้ยตาเจ้าหากสิเห็น แม่นแล้ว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 
อ้ายเอ้ยว่าบ่มีนั่นเมียซ้อนซึ่งแพ้สักมาการ หรือว่าลูกอ้ายยาหรือว่าหลานอ้ายดื้อแพ้เจ้าจังการเซิน นี่แล้วเป็นจังซี่ดอกพี่น้องสมัยเก่าอย่าลืมไร ได้รถไถอย่าลืมควายได้ขี่เก๋งอย่าลืมมา สารคามอย่าลืมห อย่าลืมอิวไหมมอนกระดุงหอนโบราณสอนสั่งไว้ให้ไทยฝ่าวเตาคืนเหี้ยวฝ่าวเตาคืนโอ ละนอ
สอยฟังสอยพี่น้องฟังสอย นางเอ้ย นางเอ้ย ขาแหน่ นางเอ้ยเจ้าอาบน้ำเมืองใดสังมาใหม่คือ คำเทนนางเอ้ย นางเอ้ยเจ้าอาบน้ำเมืองใดสังมาใหม่คือไข่คือคำอายนี่หน้ามันดำคืออีกาอาบน้ำหน้าตีนบ้านได้นางเอ้ย
อายเอ้ย น้องนี่อาบน้ำห้องขนองน้องกระจังขาว เอามากูดหมากนาวมาถูกระจังเกียง ขั้นแม่นอายเอาเมื่อเลี้ยงแห้งสิเกียงกว่าเก่าอันนี้ก็ว่าซอย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สอยสอยพี่น้องฟังสอย สาวหมอลำกระแสมางามแท่นอ คันบ่ได้เจ้าศาสตร์นี้อ้ายสิขอตายเกิดศาสตร์ใหม่เด้อสาวหมอลำเอ้ยคันศาสตร์หน้าเจ้าเกิดเป็นงัวแม่อ้ายสิเกิดเป็นงัวผู้ผู้ปกป้องหลายๆเสงเด้อนางเอ้ย
เอาโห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  ขอขออนุญาตแนะนำแป๊บเดียว พิเศษเด้อท่าน เป็นเป็นชาว น้องลูกเนาะลูกเป็นเป็นชาวต่างต่างประเทศ พอเป็นชาวแอฟริกาใต้ แม่เป็นคนไทยมาเฮียนลูกศิษย์แม่หอมเป็นลำผญามาใส่เป็นลำมันเบิดเวลาเนาะ อนุญาตสั้นๆเนาะครับเอาสวดสู้ให้ท่านวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามครับผมเอาลูกเอาเฮียเนาะขอเวลาแป๊บนึง
โอนอสวัสดีทุกทุกท่านพ่อและแม่ทั้งหลายทั้งคุณตาและคุณยายพ่อศรัทธาในงานนี้ สวัสดีพระคุณท่านมาในงานดังผู้อยู่หลังอยู่หน้าลุงป้าผู้สุคน จังว่าเริ่มแรกต้นขอบอกซื้อนำหนูซื้อลิลลี่ปิยพร ให้จื้อจำเนาะเอาไว้ พี่น้องเอ๋ยขออภัยในถอนถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้หลายๆอย่าสุนินทาน้อง หนูเป็นหมอลำน้อยเรียนลำมาใหม่ๆถ้าสิเกืองใส่ไก่ปีกว่าท่านได้หุ้มต้นกำลังเริ่มสิจอกัน ท่านสิขันแห้งนั้นต้นโตสัมผัสสันว่าสิตกปีกจันผัดกว่ายานไก่ผู้ลายโอ้ยกว่ายานไก่ผู้ลาย
สวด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 ลินดีปิยพรอายุแค่สิบสามปี ขอบคุณฟังสอยพี่น้องฟังสอยจังสีแล้วเป็นกำลังใจทุกทุกท่าน ขาดที่ได้บินมากคือนกเจ้า พี่น้องเอ้ยขาดที่ได้ก็ไหลน้ำมาอองลองอองลองพี่น้องเอ้ยขาดที่รวยนั่งอยู่ซื่อๆกันรวย สาธุเด้อผู้มานั่งฟังลำอยู่นี่ให้มีเงินล้านใส่กระเป๋ามีเงินล้านใส่กระเป๋า ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณนะครับวง